สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเต๋าและคุณครูแอนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยต้นไม้แสนรักกันค่ะเด็กๆ เรียนเรื่องการอนุรักษ์ต้นไม้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูเต๋าจะพาเด็กๆไปดูนิทาน ที่มีชื่อว่าเสือน้อยแห่งป่าใหญ่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เสือน้อยแห่งป่าใหญ่ เช้านี้ผู้ประกาศข่าวรายงานข่าวว่าเกิดเหตุน้ำป่าหลังจากเกิดพายุฝนเมื่อคืนวานนี้ อีกทั้งมีท่อนซุงนับร้อยไหลท่วมมาพร้อมกับน้ำป่า สร้างความเสียหายให้กับหมู่บ้าน สาเหตุเพราะมีผู้ลักลอบตัดต้นไม้ในป่าใหญ่ น่าสงสารชาวบ้านจังเลยครับ ทิกเกอร์กับคุณแม่ฟังข่าวขณะรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน วันนี้โรงเรียนจะพาไปช่วยกันปลูกป่าใช่ไหม ลูกเตรียมตัวพร้อมหรือยังจ๊ะ คุณแม่ถาม พร้อมแล้วครับ แต่แล้วทันใดนั้น ลมร้อนผ่าวพัดกระทบเข้ากับทิกเกอร์จนเขาตกใจ เพราะเมื่อเลยทิวป่าไปนั้นก็เป็นภูเขาหัวโล้นที่ถูกคนลักลอบตัดไม้ไปขาย สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นทำให้ทิกเกอร์และเพื่อนๆรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะต้องทำภารกิจฟื้นฟูป่าให้สำเร็จนะ คุณครูสิงโตบอกกับเด็กๆ แล้วทิกเกอร์ก็นำต้นกล้าที่โรงเรียนเตรียมไว้ ปลูกลงไปในดิน จากนั้นเพื่อนๆก็ช่วยกันตบดินให้แน่น แล้วรดน้ำลงไป เสือน้อยจึงตอบไปว่า ฉันก็อยากขอบคุณพวกคุณเหมือนกัน ที่ช่วยปลูกต้นไม้ ป่าแห่งนี้เป็นบ้านของฉัน ถ้าไม่มีป่าแล้ว ฉันก็คงไม่มีบ้านให้อยู่ ทิกเกอร์รีบกลับไปหาคุณครูและเพื่อนๆของเขา ทิกเกอร์เล่าให้ทุกคนฟังว่ามีเสือน้อยตัวหนึ่งเก็บหมวกให้เขา และฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันฟื้นฟูป่าใหญ่แห่งนี้ กำลังโบกมืออยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่บนภูเขา เมื่อทิกเกอร์กับเพื่อนๆเห็นเข้าก็แสนดีใจ โบกมืออำลาให้กับเสือน้อย เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ต้นไม้ที่เด็กๆช่วยกันปลูกก็เติบโต กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้อากาศบริสุทธิ์ เป็นแหล่งอาหาร และเป็นต้นกำเนิดของสายน้ำให้ดื่มกิน อีกทั้งยังเป็นบ้านให้กับสัตว์ป่าน้อยใหญ่ได้อาศัยอยู่ตลอดไป
ดูนิทานจบแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะเด็กๆ ค่ะ สนุกนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะช่วยกันดูแลอนุรักษ์ต้นไม้ จะทำอย่างไรได้บ้างคะ ใช่ค่ะ เราต้องปลูกและช่วยกันดูแลต้นไม้นะคะ อย่างที่ทิกเกอร์ปลูกต้นไม้ทดแทนให้กับป่าค่ะ เสือน้อยจึงมาขอบคุณทิกเกอร์ค่ะ ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลหรืออนุรักษ์ จะไม่มีป่าไม้ให้เราได้มีระบบนิเวศที่ดีนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการดูแลบำรุงต้นไม้กันค่ะเด็กๆ เราต้องหมั่นดูแลต้นไม้โดยการรดน้ำต้นไม้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอค่ะ ถ้าเป็นต้นไม้ต้นเล็ก เด็กๆควรใช้บัวรดน้ำค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เด็กๆสามารถใช้สายยางในการรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เมื่อเรารดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะ เราควรหมั่นพรวนดินและใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วยค่ะ เพราะการพรวนดินจะทำให้ดินร่วนซุย ถ่ายเทอากาศได้ดี และควรใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงดินด้วยนะคะ เพราะรากของต้นไม้จะชอนไชดูดสารอาหารจากน้ำและดินนะคะเด็กๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดินได้แก่ ช้อนปลูก ส้อมพรวน จอบ และเสียมนะคะ จอบและเสียมเป็นอุปกรณ์สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆไม่ควรนำมาใช้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่พรวนดินต้องใช้ช้อนปลูกและส้อมพรวนสำหรับเด็กนะคะ และเด็กๆต้องคอยกำจัดวัชพืชหรือหญ้าที่รุงรังค่ะ เพราะจะมาแย่งสารอาหารจากดินของต้นไม้ที่เราปลูกได้นะคะเด็กๆ นอกจากการกำจัดวัชพืชหรือหญ้าแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องคอยหมั่นดูแลต้นไม้ เพื่อไม่ให้แมลงมากัดกินได้นะคะ แมลงที่มาทำลายต้นไม้ของเรา ก็จะมีหนอนผีเสื้อ ตั๊กแตน เพลี้ยค่ะ จะทำให้ต้นไม้ของเราเกิดความเสียหายนะคะเด็กๆ ถ้าต้นไม้ของเราเป็นต้นไม้ที่มีกิ่งเยอะนะคะ เราต้องคอยตัดกิ่งแต่งกิ่งให้ต้นไม้ของเราสวยงามอยู่เสมอนะคะเด็กๆ และข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ เมื่อต้นไม้ของเราโตขึ้น เราไม่ควรทำลายหรือตัดต้นไม้นะคะ หรือเด็ดดอกไม้มาเล่นค่ะ ตอโอนอต้น ไม้โท ต้นค่ะ อีกครั้งนะคะ ตอโอนอต้น ไม้โท ต้นค่ะ คำต่อไปค่ะ มอไอ ไม้ ไม้โท ไม้ค่ะ มอไอ ไม้ ไม้โท ไม้ค่ะ รวมกันค่ะ ต้นไม้ อีกครั้งค่ะ ต้นไม้ ดอ อี นอ ดินค่ะ อีกครั้งนะคะ ดอ อี นอ ดินค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ T T R R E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  Tree ต้นไม้ค่ะ อีกครั้งนะคะ tree ต้นไม้ค่ะ F F O O R R E E S S T T Forest Forest ป่าไม้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปช่วยทิกเกอร์นับต้นไม้กันดีกว่าค่ะว่าทิกเกอร์ปลูกต้นไม้ทดแทนได้ทั้งหมดกี่ต้นค่ะ
ในเมืองที่ขมุกขมัวไปด้วยฝุ่นควันนี้ ทิกเกอร์กำลังจะเดินไปยังพื้นที่สีเขียวที่ยังว่างอยู่เพื่อปลูกต้นไม้ เพราะต้นไม้จะสร้างออกซิเจนและช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และฝุ่นควันในเมืองให้หมดไป เด็กๆช่วยกันดูหน่อยสิจ๊ะว่ามีที่ดินสีเขียวตรงไหนว่างอยู่บ้าง ทิกเกอร์หย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไปในดินแล้วรดน้ำต้นไม้ก็งอกขึ้นมาจากดินต้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ต้นไม้ต้นสุดท้าย ต้นที่ยี่สิบ เมื่อทิกเกอร์ปลูก
ต้นไม้ที่ทิกเกอร์ปลูกมีทั้งหมดกี่ต้นคะเด็กๆ ใช่ค่ะ มียี่สิบต้นนั่นเอง เก่งมากค่ะ
ควันในเมืองก็ค่อยๆจางหายไป แล้วอากาศก็กลับมาสะอาดบริสุทธิ์เหมือนเดิม เด็กๆเห็นดังนี้แล้ว เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้กันดีกว่านะ
เด็กๆก็ได้รู้การดูแลรักษาต้นไม้ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเต๋าในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ให้เด็กๆหยิบใบงานที่มีหน้าตาลักษณะแบบนี้ขึ้นมาค่ะ หยิบมาแล้วนะคะ คุณครูเต๋าจะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะ คำสั่งให้เด็กๆระบายสีภาพเด็กปลูกต้นไม้ให้สวยงามค่ะเด็กๆ แล้วรู้คำสั่งแล้ว พร้อมทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเต๋าก็เลือกระบายสีไม้อีกเช่นเคยค่ะ คุณครูเต๋าจะระบายแล้วนะคะ และนี่ก็คือใบงานที่คุณครูเต๋าทำเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มของห้องเรียนด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูเต๋าและคุณครูแอนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย